กามินเนี่ยเป็นผู้หญิงร้าย ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า bitch แม่งเป็น Korean bitch เลยจริงๆ กามินนี่นะมันสะท้อนถึงอีนางมารร้ายของเกาหลี ออกมาเนื้อหาแท้จริงผู้หญิงเกาหลีเป็นคนอย่างนี้จริงๆ ส่วนใหญ่นะฮะไม่ใช่ทุกคนนะฮะแน่นอนคนเกาหลีที่มีก็ดี แต่ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยน้อยมาก
และสำหรับประเด็นข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ที่จะไม่พูดถึงกันเลยไม่ได้ก็คือประเด็นข่าวของน้องกามินจ้าที่ในขณะนี้กำลังถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักมากกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าอยู่ดีๆ ไม่ว่าดีอย่ามาล้อเล่นกับระบบเมืองไทยนะจ๊ะและในขณะนี้สังคมไทยหลายฝ่ายต่างก็ได้ออกมารุมประณามวิพากษ์วิจารณ์สาวกามินกันอย่างหนักมากเกี่ยวกับความสัมพันธ์รักทางไกลระหว่างเธอและคุณแนทชาลีถึงขณะที่ลุงสนธิของพวกเราก็ได้ออกมาประกาศกล้าวว่าอีนางเนี่ยมันคืออีนางบีสเป็นผู้หญิงไม่ดีเป็นผู้หญิงที่ชั่วร้ายเป็นอีนางซาตานเป็นอีนางปีศาจชั่วร้ายที่ได้มาทำร้ายทำลายหัวใจคนไทยและลุงสนธิแกก็ยังเชื่ออีกด้วยนะว่าคุณแนทชาลีของเรานี่แหละมีความเป็นสุภาพบุรุษมากพอและก็ให้เกียรติคุณกามินอย่างเต็มที่แต่เธอน่ะอยู่ดีไม่ว่าดีทำตัวเองแท้ๆงานนี้เรียกได้ว่าน้องกามินของเราก็ไปไม่เป็นกันเลยทีเดียวนะทุกคนเรียกได้ว่าเล่นกับใครไม่เล่นแม้อย่ามาเล่นกับระบบคนไทยเชียวนะเอาสิทุกคนงานนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นเป็นวาระระดับชาติเลยทีเดียวนะทุกคนโดยที่ก่อนหน้านี้คนไทยต่างก็ได้ออกมาแบนเกาหลีเกี่ยวกับประเด็นการแบนเกาหลีกันแล้วใช่ไหมล่ะทุกคนและในตอนนี้เมื่อมีประเด็นดราม่าคุณแนทชาลีและน้องกามินเกิดขึ้นเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เชื่อมโยงไปเกี่ยวกับประเทศเกาหลีอีกแล้วทุกคนอะไรมันจะเกี่ยวข้องกันขนาดนี้นะก็เรียกได้ว่าหลายฝ่ายต่างก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันว่ากามินนี่แหละเธอคือคนเกาหลีนางผู้หญิงเกาหลีตัวร้ายตัวแม่ตัวจริงนี่แหละคือบุคลิกลักษณะที่แท้จริงของคนเกาหลีคนเกาหลีคือคนที่เห็นแก่ตัวแบบนี้เลยนู่นนี่นั่นบลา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 อยู่ประเทศไทยของเรานี่แหละดีที่สุดแล้วซึ่งเรื่องในฉันก็เห็นด้วยนะแล้วก็มองว่ามันเป็นเรื่องจริงเลยเราอะรักและก็สนับสนุนคนไทยเราเองดีกว่าไหมอย่างเช่นคุณณวัฒน์นะก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ที่แบบว่าเป็นประเด็นเป็นวาระระดับชาติเลยทีเดียวนะทุกคนว่าโอ้ยเขาว่าไม่น่าไปสนับสนุนนางกามินเลยเนี่ยเขาอะเสียดายนะไม่น่าไปสนับสนุนชาวต่างชาติเลยต่อไปเนี่ยเขาจะเอาเคสของน้องกามินเนี่ยเอาไว้เป็นตัวอย่างเลยว่าต่อไปเนี่ยเขาจะไม่สนับสนุนเคสชาวต่างชาติอีกแล้วเพราะว่าคุณกามินเนี่ยก็โกยรายได้ไปแบบเยอะมากพอสมควรเลยนะจากคนไทยถ้าไม่ได้คนไทยสนับสนุนเนี่ยโอ้ยจะมีชื่อเสียงโด่งดังจะได้รับเงินมากมายขนาดนี้ไหมและในตอนนี้คุณณวัฒน์ก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เลยนะทุกคนว่าต่อไปเนี้ยเขาจะสนับสนุนคนไทยเท่านั้นจะไม่เลือกสนับสนุนชาวต่างชาติอีกแล้วเพราะว่าสนับสนุนชาวต่างชาติแล้วก็เป็นแบบที่ทุกคนเห็นนี่แหละจ้ากลายเป็นประเด็นที่แบบ หลายฝ่ายต่างก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ฟาดเดือดนางกามินกันเลยทีเดียวว่าเป็นผู้หญิงที่แย่มากสันดานแย่มากถึงขนาดคุณลีน่าจังก็ได้ออกมาบอกว่านางเนี่ยมันเป็นผู้หญิงที่สตอเบอร์แหลเชื่อถือไม่ได้เป็นคนที่ฉันมองตั้งแต่แรกแล้วว่าเป็นผู้หญิงที่ใช้ไม่ได้แบบเรียกได้ว่าเป็นคำด่าที่แบบหยาบคายรุนแรงมากๆเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สังคมไทยต่างก็ได้ออกมารุมวิพากษ์วิจารณ์รุมประณามคุณกามินกันอย่างหนักมากทุกคนเรียกได้ว่าเป็นประเด็นวาระระดับชาติกันเลยทีเดียวเพราะเรื่องเนี้ยมันก็เกี่ยวข้องกับที่ว่า ก่อนหน้านี้คนไทยก็มีประเด็นการแบนเกาหลีเกิดขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมล่ะทุกคนและในตอนนี้ยิ่งมีประเด็นของคุณกามินเกิดขึ้นมันก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำให้เห็นว่า คนเกาหลีที่แท้จริงอ่ะเป็นแบบนี้ใช่หรือเปล่าและในเรื่องของคุณกามินเนี่ยมันก็มีเรื่องเกี่ยวกับแบบว่าความที่เธอจะแอ๊บแบ๊วนู่นนี่นั่น innocent แกล้งทำเป็นแบบว่า เอ๊ะฉันน่ะไม่รู้เรื่องภาษีเกี่ยวกับเมืองไทยนู่นนี่นั่นทำไมฉันมาทำงานที่เมืองไทยฉันจะต้องเสียภาษีด้วยเหรอซึ่งเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องระดับสากลโลกเลยนะทุกคนคุณไม่รู้เหรอว่าคุณทำงานแล้วคุณจะต้องเสียภาษีขนาดแค่คุณมีรายได้จาก YouTube นิดๆหน่อยๆเนี่ยคุณก็จะต้องเสียภาษีแล้วถูกต้องไหมล่ะเรียกได้ว่าคุณกามินเนี่ยออกมาพูดอะไรในตอนนี้มันก็ดูลบไปซะหมดดูแย่ไปซะหมดแบบ เป็นประเด็นที่แบบ โอ้โหฉันน่ะเชื่อแล้วเลยจริงๆว่านี่เหรอคนเกาหลีที่แท้จริงเขาเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเราคนไทยอย่างเราๆเนี่ยเลิกได้แล้วที่จะไปบ้าคลั่งเกาหลีนู่นนี่นั่นทุกคน เรียกได้ว่าประเทศไทยของเราก็มีเอกลักษณ์อะไรหลายๆอย่างที่แบบเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่แบบ ไม่ด้อยไปกว่าเกาหลีเลยนะทุกคนจริงๆฉันก็ยังงงเลยนะที่หลายฝ่ายต่างก็ได้ออกมาพูดแบบ ชื่นชอบเกาหลีนะอยากเป็นเกาหลีเกาใจ แต่จริงๆสำหรับตัวฉันนะฉันแบบชอบญี่ปุ่นชอบจีนนะจริงๆฉันรู้สึกแบบ คนญี่ปุ่นอ่ะใจดีประเทศญี่ปุ่นอ่ะสวยงามแล้วก็แบบสัมผัสได้ถึงความที่แบบเป็นธรรมชาติที่แบบไม่เฟกอ่ะฉันรู้สึกว่าเกาหลีมันเป็นอะไรที่เฟกนะแล้วแบบบางทีฉันได้ยินคำพูดวิพากษ์วิจารณ์บางส่วนของคุณลุงสนธิในวันนี้ฉันก็เริ่มเห็นด้วยนะในหลายๆอย่างที่แกได้ออกมาพูดเกี่ยวกับประเด็นกับประเทศเกาหลีเกาหลีมันเหยียดคนไทยจะตาย
คนไทยเนี่ยนะฮะหลอกง่าย เกาหลีเนี่ยหลอกไทยมาเยอะมาก หลอกหลายเรื่อง เกาหลีเป็นชาติที่ไม่น่าคบเลยแม้แต่นิดเดียว หนึ่งเห็นแก่ตัวสองโวยวาย สามไม่มีมารยาทอะไรทั้งสิ้น
แล้วสำหรับประเด็นของคุณกามินและคุณแนทชาลีฉันก็เห็นด้วยนะว่า คนผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มีความจริงใจตั้งแต่แรกดูก็รู้ดูยังไงก็เฟกแบบ ตั้งแต่ที่ไม่อยากให้คุณแนทชาลีไปหาที่เกาหลีตั้งแต่แรกแล้วว่าฉันก็ดูแบบเหมือนมันปลอมๆนะแล้วก็เหมือนกับว่า เธอก็พยายามที่จะสร้างภาพสร้างดราม่าต่างๆ นานาแบบ ในหลาย ๆ ครั้งอะที่ดูเหมือนแบบว่ามัน fake อะทุกคนจริง ๆ แต่ฉันก็ไม่อยากจะออกมาพูดถึงเรื่องนี้มากนะ เพราะว่าเห็นหลายฝ่ายก็ออกไปแบบคลั่งไคล้น้องกามินกันอย่างแบบโอ้ยอย่างหนักมากดุเดือด และถึงขั้นที่ว่าในวันนี้นะ ชาวเน็ตไทยหลายฝ่ายต่างก็ได้ประกาศตามล่าใครที่สามารถตามล่าคุณกามินมาได้ จะให้รางวัลถึง 10 ล้านบาทนู่นนี่นั่น blah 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 ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆว่า โอ้โหทำไมชาวเน็ตไทยถึงได้เดือดจัดแค้นหนักกันมากมายกันสักขนาดนี้ เพราะว่าเธอก็ทำไว้กับคนไทยเยอะเหมือนกัน แล้วไหนจะภาษีที่เธอทิ้งไว้ ไม่ยอมจ่ายนู่นนี่นั่นไม่ยอมมาเคลียร์ค่าภาษีกับคุณแนทจนชาวเน็ตหลายฝ่ายต่างก็ได้ออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า กลับมาก่อนนางกามิน ไม่เกี่ยวกับเรื่องรักไม่รักนู่นนี่นั่นนะจ๊ะ มันอยู่ที่เรื่องจิตใต้สำนึกของคุณ คุณมีความเห็นอกเห็นใจคุณแนทชาลีไหม คุณจะมาอ้างแบบว่า ถ้าจะมาอ้างความรัก blah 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 อย่างที่พูดใน TikTok นั้นน่ะ มันก็คือความเห็นแก่ตัวของคุณทั้งนั้น คนที่เข้าข้างนางในตอนนี้นะ ถือว่าเป็นคนที่ผิดปกติมากๆ เป็นคนที่ไร้จิตสำนึก ไม่มีความคิดเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเลย จะมาอ้างว่าไม่รู้เรื่องของการเสียภาษีได้อย่างไรกัน เรื่องนี้มันเป็นเรื่องระดับสากลโลกแล้วคุณนะก็เป็นคนที่มีการศึกษานะ ไม่ใช่เป็นแบบพวกกิ๊กก๊อกไก่กาหมาหมู่นู่นนี่นั่นไม่รู้เรื่องระบบการเสียภาษีหรือยังไง เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ทั่วโลกเขาทำกัน อย่ามา innocent แอ๊บแบ๊วอย่ามาทำเป็นแกล้งร้องไห้แอ๊บแบ๊วมันใช้ไม่ได้ผลหรอกนะจ๊ะ และในขณะนี้ความชิบหายของคุณกามินนะก็เรียกได้ว่าชิบหายหนักมากยอดผู้ติดตามลดฮวบนู่นนี่นั่นเพราะยอดผู้ติดตามของเธอที่ได้มาในตอนนี้นะทุกคนเรียกได้ว่ามาจากคนไทยทั้งนั้น คุณคิดหรอว่าคุณอ่ะดังด้วยตัวของคุณเอง ที่คุณไลฟ์สดใน TikTok ว่าคุณอ่ะดังมาด้วยความสามารถของคุณเองนู่นนี่นั่น คุณมีความสามารถคุณเก่งกาจ blah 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 แต่จริง ๆ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้มา ก็ไม่ใช่เพราะพลังความรักจากคนไทยหรอ คนไทยอ่ะไว้ใจคุณ รักคุณส่งพลังช่วยเหลือคุณ เพราะว่าคุณอ่ะมาไลฟ์ในตอนแรกว่าคุณอ่ะไม่มีเงินมีปัญหาเรื่องการเงิน นู่นนี่นั่นก็คนไทยก็ช่วยคุณไม่ใช่หรอถูกต้องไหมล่ะ แต่เรื่องเนี้ยก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่คนไทยมาทวงบุญคุณหรอกนะ แต่มันอยู่ที่มันเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกนะทุกคนจริงไหมล่ะ มันก็เหมือนกับว่าเป็นเรื่องของสากลโลกถ้าใครอะดีกับเราเราก็ดีตอบถูกต้องไหมล่ะแต่ในตอนนี้มันก็เหมือนกับว่าคุณน่ะหยิ่งผยองจองหองคิดว่าตัวคุณดังมาด้วยความสามารถของคุณเอง ซึ่งจริง ๆ แล้วว่าถ้าคุณไม่มีคุณแนทชาลีคุณจะมีทุกวันนี้ไหม ถูกต้องไหมล่ะ มันก็เหมือนกับที่หลายฝ่ายได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นั่นแหละทุกคน และถึงขนาดขั้นที่ว่าบอสณวัฒน์ไม่เอาแล้วชาวต่างชาติ ต่อไปเนี่ยจะให้ฉันมาสนับสนุนชาวต่างชาติอ่ะ ฉันไปสนับสนุนหนูรัฐธิดาดีกว่าไหมล่ะ สนับสนุนคนไทยด้วยกัน ยังมีความ ยังได้บุญมากกว่ายังได้ความแบบอิ่มอกอิ่มใจมากกว่าที่จะไปสนับสนุนชาวต่างชาติแล้วก็ให้มาหักหลังมาด่าทอเราทีหลัง
ระหว่างหนูรัต กับกามินน่ะณตอนนี้ คุณว่าใครอ่ะเป็นคนที่เราน่าอบอุ้มกว่ากัน ใคร ก็เป็นบทเรียนนะฮะ อันนี้ก็เป็นบทเรียนนะฮะเป็นบทเรียนสำหรับผม และคนอื่นๆจะพยายามหลีกเลี่ยงไม่ใช้คนต่างชาติถ้าไม่จำเป็น นะฮะ ขออภัยที่ใช้ไปแล้ว และถ้าเกิดสมมุติว่าเขาเล่นดราม่ามาแล้วมาคืนดงคืนดีกันกลับมาเพื่อจะขายงานต่อเนี่ยผมคนหนึ่งคือไม่เอาแน่นอน 1,000,000% หรือจะเล่นแบบ เขาเรียกว่าเล่นอะไรเล่นคอนเทนต์หรืออะไรเงี้ยกลับมาก็ไม่เอา ทุกคนต้องช่วยกันรณรงค์ ผมเอ็นดูเขาเยอะมากเลยนะ
อย่างที่ลุงสนธิแกก็พูดเอาไว้ก็ถูกต้องนะทุกคนว่าประเทศเกาหลีอ่ะมันเหยียดคนไทยจะตายเราจะไปสนับสนุนมันทำไมถูกต้องไหมล่ะเรื่องนี้ฉันก็เห็นด้วยนะมานั่งคิดไปคิดมาเฮ้ยเราคนไทยเนี่ยแบบ ดีเกินอ่ะคนไทยแบบดีอ่ะรักใครก็รักทุ่มให้สุดตัวจริงๆลืมไปเลยว่าเฮ้ยประเทศเนี้ยมันเหยียดเราหรือเปล่าวันนี้มันก็เหมือนกับว่าหลายฝ่ายต่างก็ได้ออกมาเตือนสติคนไทยกันเลยนะทุกคนว่า ประเทศเนี้ยมันเหยียดคนไทยจริงๆนะแล้วสันดานแบบสันดานที่คุณกามินได้สื่อออกมาเนี่ยเฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นสันดานที่แท้จริงของคนประเทศนี้ของผู้หญิงประเทศนี้บางส่วนแค่บางส่วนเท่านั้นนะทุกคนแต่คนที่เขาดีๆมันก็มีเหมือนกันแต่แบบ ลุงแกก็ออกมาพูดได้แบบน่าสนใจมากๆอย่างกรณีของน้องลิซ่าที่ออกมาจากเกาหลีอ่ะไม่ใช่เพราะประเด็นนี้หรอถูกต้องไหมล่ะ มันก็มีหลายอย่างนะมันกลายเป็นแบบ เรื่องราววาระระดับชาติกันเลยทีเดียวนะทุกคนว่าเฮ้ยเกาหลีแบบเกาหลีเกาใจเกินไปไหมล่ะคนไทยลดหน่อยนะพลังแบบว่า ความดีของคุณน่ะความรักของพวกคุณที่มีให้กับชาวต่างชาติอะลดลงหน่อยถึงขนาดที่ว่าเรื่องนี้อาจารย์เดวิดแกก็ออกมาพูดเองเลยนะทุกคนว่าขนาดแกเป็นคนอเมริกันน่ะแกก็ไม่มีสันดานแบบนี้นะแกก็แบบที่แกมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะพลังของคนไทยถ้าไม่มีคนไทยแกก็ไม่มีทุกวันนี้จนชาวเน็ตหลายฝ่ายต่างก็ได้ออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยอาจารย์นี่เป็นชาวต่างชาติหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าจิตวิญญาณของอาจารย์เนี่ยเป็นคนไทยพูดได้แบบว่าได้ใจคนไทยมากๆซึ่งเรื่องนี้หลายฝ่ายต่างก็ได้ออกมาแบบ วิพากษ์วิจารณ์เป็นเสียงเดียวกันอย่างกรณีของกามินเป็นกรณีตัวอย่างเลยนะทุกคนเป็นเคสกรณีตัวอย่างเป็นเคสกรณีศึกษาเลยนะทุกคนว่าต่อไปเนี้ยอยากจะให้คนไทยระวังชาวต่างชาตินิดนึงถ้าอยากจะสนับสนุนชาวต่างชาติก็ให้เลือกที่จะสนับสนุนคนไทยก่อนอย่าเพิ่งไป เฮ้อหรืออย่าเพิ่งไปอินอย่าเพิ่งไปแบบจริงจังกับชาวต่างชาติมากนะเพราะไม่งั้นนะเรื่องมันก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละทุกคนถึงขั้นที่ว่าคุณแนทชาลีออกมาเสียน้ำตาว่าครั้งเนี้ยผมหมดตัวแล้วจริงๆเนี่ยผมต้องมานั่งจ่ายภาษีเคลียร์ภาษีให้เขาเนี่ยนู่นนี่นั่นแบบ เป็นอะไรที่แบบฉันก็เห็นอกเห็นใจนะหลายฝ่ายต่างก็ได้ออกมารุมถล่มยับคุณกามินกันอย่างหนักมากเรียกได้ว่าไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดกันเลยทีเดียวนะทุกคนประมาณว่าแสดงเก่งนะเนี่ยนางคนนี้ไม่เคยอินกับคู่นี้เลยค่ะเอาตรงๆนะคะคู่นี้เราไม่ดูตั้งแต่แรกแล้วที่ตั้งแต่มีคนไปรอที่สนามบินอ่ะฉันดูแบบว่ามันเวอร์เกินไป นางเนี่ยมาเพื่อโกยเงินโดยเฉพาะ หลังจากเนี้ยคิดจะมาเมืองไทยก็คงยากแล้วนะกามินเธอคิดผิดแล้ว ร้องไห้หรือหัวเราะกันแน่เห็นหัวเราะมากกว่านะก็คือในไลฟ์สดครั้งล่าสุดเลยใช่ปะที่คุณกามินได้ออกมาไลฟ์สดครั้งล่าสุดอะเหล่าบรรดาชาวเน็ตไทยหลายฝ่ายต่างก็ได้ออกมาแบบว่าวิเคราะห์เจาะลึกเลยนะแบบ ว่าเธออะไม่ได้ร้องไห้จริงๆหรอกเธอเสแสร้งจริงๆแล้วเธอหัวเราะจริงๆมันแบบเป็นอะไรที่ดู fake ดูไม่ real อย่ามา fake แบบนี้เลยดูออกคนเขาดูออกมันจบแล้วกามินเธอหากินกับคนไทยไม่ได้อีกแล้วนู่นนี่นั่นไปนางเนรคุณขอให้เงินหมดเร็วๆนะแล้วอย่ามาเรียกร้องขอความเห็นใจจากคนไทยอีกนะมันจบแล้วอย่างป้าลีน่าจังแกก็ได้ออกมาพูดตั้งแต่แรกเลยนะว่าแกไม่สนับสนุนนางกามินตั้งแต่แรกอยู่แล้วเธอไม่ชอบนางเนี่ยมันดูเฟกป้าแกก็เป็นผู้ที่มาก่อนการจริงๆเลยนะทุกคนแต่มันไม่มีจิตสำนึกที่ดีนี่สิครอบครัวของชาลีเขาก็ดีกับมันมากนะแม่จี๊ดคือทั้งทำกับข้าวซื้อของมาให้มันกินถึงที่มันไม่ชอบชาลีมันก็ควรขอบคุณแม่เขาบ้างแต่นี่คือเห็นแก่ตัวมากๆเงินงานความรักอย่าเอามาปนกันสุดท้ายบุญคุณอีเกาหลีอีนางกาลีบ้านกาลีเมืองมาทางไหนกลับไปทางนั้นนะอีนางกามินฮ่าฮ่าเห็นหัวเราะตอนท้ายเนอะดูออกตั้งแต่แรกแล้วค่ะกามินการละครไม่เคยอินกับนางเลยได้ไปเยอะนะรอบนี้โอ้โหซึ่งก็เรียกได้ว่าแต่ละคอมเมนต์นั้นดุเดือดเผ็ดร้อนแซ่บเวอร์มากๆเลยนะทุกคนเรียกได้ว่าสารพัดความคิดเห็นต่างก็ได้ออกมารุมสาปนางกามินกันอย่างหนักมากกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่างานนี้สังคมไทยของเราได้แสดงพลังสามัคคีกันอย่างร้อนแรงแบนเกาหลีแบบสุดๆเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเราคนไทยต้องร่วมด้วยช่วยกันอย่าไปสนับสนุนชาวต่างชาติหันมาสนับสนุนเราคนไทยกันเองนะคะทุกคนคนไทยเราเรียกได้ว่าไปที่ไหนก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะทุกคนและสำหรับเรื่องราวในวันนี้ฉันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ